ตูน ปาณิสรา ใส่บิกินี่สีดำแช่น้ำในอ่างจากุซชี่คลายร้อน อื้อหือขาวเว่อร์ ส่องความสวยเซ็กซี่ ปูน ปาณิสรา ในชุดบิกินี่หลังลงอ่างจากุซซี่เล่นน้ำคลายร้อน แต่ละช็อตทำเอาเอฟซีเข้ามากดไลค์ถล่มทลาย ตูน ปาณิสราแจกความสดใสสลัดผ้าสวมบิกินี่สีดำคลายร้อนแช่น้ำในอ่างจากุซชี่ ที่แอบเผยความเซ็กซี่แบบเต็มตา ทำเอาแฟนคลับตูน ปาณิสราทั้งในและนอกวงการต่างพากันมาแห่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมมากมาย